เป็นยังไงบ้างครับเรียกว่า
ค่ะวันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ได้มาร่วมงาน Central Beauty Awards 2025 ค่ะก็ตื่นเต้นมากๆวันนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะเดี๋ยวมาร่วมลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
อืม อือฮึอืม อะฮะเรื่องรางวัลของความงามในปีนี้คือต้องเชือดเฉือนเพราะปีนี้คนรักสุขภาพรักความสวยเยอะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะแล้วก็หลากหลายแบรนด์นะคะก็เรียกได้ว่าไม่แพ้กันเลย
อือฮึอย่างเราเองนี่ดูแลความสวยยังไงครับ
ก็ที่สำคัญเลยนะคะสกินแคร์สำคัญมากๆเลย
อืม อย่างตัวเรานี่ต้องดูแลยังไงครับเพื่อแบบเนาะหน้ากล้องด้วยอะไรด้วย
เออมีอะไรเป็นพิเศษ
ถ้าสำหรับน้ำตาลนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือครีมกันแดด
อา
ครีมกันแดดสำคัญมากๆเพราะว่านอกจากจะเป็นแสงอาทิตย์แล้วก็แสง UV ค่ะมันก็
อืม
จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเขาเรียกอะไรมีอายุเพิ่มขึ้นได้ครีมกันแดดก็สำคัญมาก
อือฮึเรียกว่า trend ความสวยก็ยัง
ๆมาแรงแน่นอนค่ะในทุกๆปีและแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเลย
<chuckles> อะฮะ อาสุดท้ายอยากให้เราแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รางวัลหน่อย
ค่ะก็วันนี้นะคะใครที่ได้รางวัลน้ำตาลขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะคะแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะให้หันมาดูแลตัวเองและลงทุนกับตัวเอง
อืม อาถามถึงงานแสดงหน่อยเป็นไงบ้างครับเรียกว่าโอ้กระแส
ค่ะก็ตอนนี้นะคะกำลังรอเปิดกล้องเกิร์ลกรุ๊ปไทยคนรักรักเธอค่ะก็ดีใจมากๆที่ใกล้จะได้เปิดแล้วเพราะว่าจริงๆคิวงานของหลายๆคนที่ล็อกไว้ตั้งแต่แรกค่ะก็อาจจะทำให้การเปิดกล้องล่าช้านิดนึงแต่ว่าอยากให้แฟนๆอดใจรออีกนิดนึงเดี๋ยวมาแน่นอนค่ะ
อะฮะ ตอนนี้ on air อยู่เหรอครับยังไง
ที่ on air อยู่ตอนนี้เหรอคะเพิ่งจบไปนะคะ Enigma นะคะ Black Stage คูน้ำหนึ่งปอนด์เพิ่งจบไปเลย 5 EP ค่ะ
กระแส
ก็
ที่สุด
ต้องบอกเลยว่า ซีรีส์ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนเลยนะคะให้มาดูงานผลงานดีๆอีกหนึ่งงานนะคะจากบ้าน
อืม
GMMTV นะคะแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นซีรีส์ที่ยกระดับของวงการบันเทิงไทยเช่นเดียวกัน
อืม อย่างบุหงานี่มีความแบบเราตัวเรานี่คือมีความจิกมากเลยนะในซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ค่ะเป็นอีกหนึ่ง character ที่ค่อนข้างยากมากๆของน้ำตาลแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเหนื่อยมากๆช่วงนั้นแล้วก็ไปถ่ายซีรีส์ที่ค่อนข้างโหดมากๆกับหงน้ำหนึ่งปอนด์นะคะแต่ก็รู้สึกว่าได้วิชามาจากเรื่องนี้เยอะมากๆแล้วก็อยากชื่นชมเบื้องหลังนะคะที่เขาทำงานอย่างหนักหน่วงแล้วก็
อืม อา
เชื่อว่าทุกคนหายเหนื่อยเมื่อเห็นผลงานที่ออกมา
อะฮะเพราะภาพเบื้องหลังออกมาแต่ละอย่างนี่คือทุกคนทรหด มากๆเหมือนกันด้านการแสดงอะไรอย่างเงี้ยอืม
สวย ค่ะก็จริงๆก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับรุ่นพี่นะคะพี่เต้ยเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ร่วมงานกับพี่เต้ยก็อยากจะร่วมงานกับพี่เต้ยอีกหลายๆครั้ง
อา อะฮะ
มันมี detail ลึกซึ้งขนาดนี้น้ำตาลของโลโก้น้ำตาลอะไร
อืม
ค่ะก็สำหรับน้ำตาลคือในเรื่องของ Enigma Black Stage นะคะก็ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ยากคือเขาเรียกว่าอะไรเป็นองค์ประกอบหลักๆไม่ว่าจะเป็นการแสดงที่ต้องแสดงร่วมกับ หลายๆอย่างที่ค่อนข้างแฟนตาซีมันก็จะทำให้การทำงานค่อนข้างเล่นกับจินตนาการเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณทีมงานทีมผู้กำกับเบื้องหลังที่เขาทำทั้ง CG ทั้ง prop ทั้งฉากทุกอย่างที่ออกมาสมจริงแล้วก็มีผลกับตัวนักแสดงมากๆก็จะทำให้เหมือนแบบทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าต่างช่วยกันอย่างเต็มที่
อืม
ก็มันเป็นในเรื่องของความเชื่ออีกรูปแบบหนึ่งซึ่งมีไสยศาสต เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนไกลนอกจากคนไทยคนไทยก็เชื่อในเรื่องนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่สำหรับน้ำตาลเองมันก็จะมีความเหมือนแบบเราโตมากับ
อ่าฮะเออ
art กับวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยพอได้เข้าไปอยู่ในเขาเรียกว่าอะไร จักรวาลของ Enigma ก็เป็นอะไรที่เปิดกว้างสำหรับตัวน้ำตาลมากยิ่งขึ้น
อ่าฮะแต่แฟนคลับก็เรียกร้องให้เพิ่มเนาะว่า5 EP ไม่พอ
ใช่เพราะว่ามา5 EP สำหรับน้ำตาลเองก็ยังรู้สึกว่า น้อยแต่ว่าจริงๆน้อยแต่ว่าก็สมมากๆ
อ่าฮะแต่เห็นขนาดแค่5 EP ทุกอย่างทุกตัวละครนี่คือรับบท
หนักหนักมากๆเลยค่ะก็อย่างน้ำตาลเองที่มาไม่ได้เยอะมากใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะก็น้ำตาลมาด้วยค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีบทบาทเท่ากับตัวอื่นๆแต่ว่าแต่ละตัวละคร
หนัก
เรียกว่าอะไรเรื่องนี้เล่าใน part ของแต่ละคนได้อย่างละเอียดมาก
อืม
เห็นบอกว่าแฟนๆอยากเจอซีซั่น3
ไม่แน่นะคะไม่แน่จริงๆเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าผู้กำกับพี่โอเนี่ยเขาเล่าไว้อย่างตั้งแต่ซีซั่น1เลยพอมาเป็นคุณหมาเมืองภมรก็ตอนจบก็ทำให้คนดูคิดต่อได้ว่าจะมีต่อหรือว่าจะจบแค่นี้ก็ได้
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะอย่างเราเองสนใจงานแสดงแบบ feel แบบนี้อีกไหมหรือว่าอะไร
ก็อยากนะคะรู้สึกว่าเคยบอกผู้กำกับไปค่ะว่าถ้ามีโอกาสอยากร่วมงานกับพี่ค่ะ
อ่าฮะคืออยากให้มันแบบโรคจิตหรือจิตไปกว่านี้อีกไหมเราเอง
ก็อยากนะคะแต่ว่าถ้ามีโอกาสเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเคยอยากเล่นแบบเป็นฆาตกรโรคจิตมากๆแต่ว่าเหมือนช่วงเนี้ย
อ่าฮะ
พอเป็นคนที่แบบเริ่มจูนเอาออกยากอะไรเงี้ยก็อาจจะมีผลกับข้างในอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเดี๋ยวช่วงไหนที่รู้สึกดีแล้วถ้าโอกาสมาก็รับไว้แน่นอน
เรามีวิธียังไง
อ่าเรามีวิธีถอดการออก
ออกยังไงเออ
คือเคยคิดว่าเป็นคนจูนเอาง่ายมากเพราะว่าเป็นคนตลก
เออ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันยังอยู่ข้างในอะไรเงี้ยก็ถ้าจูนเอาวิธีการที่จะช่วยให้น้ำตาลจูนเอาได้ก็1ทานของอร่อย2ก็คือแบบเนี่ยมาเจอมาคุยพูดคุยกับผู้คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวบทละครอะไรเงี้ยก็อาจจะช่วยได้
อ่าฮะ มันเคยมีคนทักไหมว่าเราสายตาเปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็ไม่ค่อยดีคือหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าตัวละครเขาเอาเราไปเยอะเกินแล้วเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดำดิ่งลงไปลึกอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เราดูเป็นมีความ
เออ
toxic อยู่ในตัวซึ่งตาก็ไม่ค่อยชอบแล้วก็อยากจะเอาออกให้ได้ไวที่สุด
เหมือนตอนนี้แบบหลายๆคนก็เริ่มแบบว่าหันมาโฟกัสกับซีรีส์จักรวาลของบ้านเราที่ไม่ใช่แค่ซีรีส์วายเท่านั้น
ค่ะก็ดีใจมากๆเลยนะคะก็ Enigma เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น้ำตาลเองก็รู้สึกดีที่ได้เล่นมากๆเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งช่องที่รู้สึกว่าตัวเองได้กระโจนลงไปทำอะไรใหม่
หลังจากนี้ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งคือ Girl
ๆใช่ค่ะ Girl Rules ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามมันมาแน่นอนแต่ว่ารอนิดนึง
อืม โอเคได้นะโอเคขอบคุณมากค่ะ